ไปครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยนะแฟนเพจ Facebook ดูนะรู้จักยาวครับเตียสูนีบายคิงผักกางมุ้งนะ หมายคลิปนี้ก็พารับชมครับ ไอ้หนุ่มสำไร KOBELCO กับ SK สองร้อยครับรุ่นแปดนะ SUPER X นี่ครับ ประมาณตักดินใส่ดำพี่น้อง ผมตี้นะครับ นี่ครับ เราก็ขึ้นมาอยู่มุมมือเลยพี่น้อง สามกันนะครับแปลงนี้ สามกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตายดูทีละกันนะครับ ตายรับชมทีละกันพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีคลิปลงครับ <laughs> มีทั้งหมดสามตานเสือนะครับ KOBELCO ครับ SK สองร้อยรุ่นแปดนับ SUPER X กับ ซานี่นะ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ครับ แล้วก็ KOBELCO ครับ SK เจ็ดห้าครับอีกหนึ่งกัน รุ่นแปดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตายรับชมครับพี่น้องตีละกันเลย นี่ครับขี่ลังเสือพี่น้อง ประมาณตมตี้ครับตักดินใส่ดำนี่ครับตอนนี้เราตักใส่อ่า ISUZU ครับ FXZ นะครับสามหกศูนย์ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจได้ด้วยพี่น้อง อืมเรายืนมุมสูงครับอันนี้ เป็นนานเตี้ยวนะครับ ดูจากลักษณะการใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูรั้วนะครับรั้วเจ็ดกั้นนะครับ เอฟเอ็กซ์ เหมือนกันครับสามหกศูนย์ รั้วนี่สูงมากพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ ฝั่งโน้นก็อกล้อครับวิ่งพี่น้องอกล้อมาจากอ่าตีมานมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ รุ่นแปดครับรุ่นแปด SUPER X ใช้เครื่องยนต์ของอีโน่นะครับ เจ โอ อาร์ อี พี ที จี ครับสี่สูบเทอร์โบก็มันเร็ว ร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปั๊มก็คาวาซากิกับ เค สาม วี เอาล่ะพี่น้องมาดูครับทีเด็ดอูจ้างตานครับอูอินตันนี่ครับคันนี้นี่รั้วนี่อ่าอุกกันนะครับ รั้วสูงมาแล้วพี่น้อง สิบล้อมีแต่รั้วสูงสูงครับ ร็อกกี้ครับร้อยเก้าห้า รั้วนี่อกกันนะครับ ไม่รั้วนี่สูงมากคันนี้ เราเคยกับอิตาจิแล้วครับตักตักใส่แล้วนะครับ แต่ไม่ยืนสูงนี่ตักลำบากนะรถแบบนี้ ต้องนับปุ้งกีนะครับ โอ้ ตรงนี้เหรอโอเค เจอรั้วสูงแบบนี้นี่ยืนสูงนี่จะได้เปรียบนะครับ จะได้เปรียบมากเพราะว่า เราได้มองเห็นนะครับ ว่าตักดินขึ้นมาแค่ไหนแล้วนะครับแต่ว่าถ้ายืนต่ำนี่โอ้นับปุ้งกี่อย่างเนี้ยพี่น้อง เจอรั้วเจอรั้วอกกั้นเจ็ดกั้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็โรลเลอร์เจ็ดลูกนะพี่น้องโรลเลอร์เจ็ดลูกแกเรียสองลูกครับ ใบเต็กแปดสิบเป็นกาดโร่หนึ่งตัว ตามเฟรมครับ ตันสองล้อน้ำห้านะครับจากโรงงาน น้ำหนักก็ตีไปเลยยี่สิบเอ็ดตัน น้ำหนักตัวรถนะครับ ตัวน้ำหนักปฏิบัติการ จัดจำหน่ายโดยอาริยะครับอีพีเมน แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เดี๋ยวเราจะให้ดูครับทีละกัน ไปแล้วครับไปแล้วครับ โรกันพี่น้องกันนี้ กูจังตาลครับ เดี๋ยวจะมาดูสามหกศูนย์ครับ ISUZU ไม่กันนี้ก็รั้วสูงครับพี่น้องเจ็ดขั้นครับ น่าจะบรรทุกต่อไม้ครับ นี่ครับต่อยมาแล้วครับต่อยมาแล้ว นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ ไอ้ บุบมาแบบนี้นี่น่าจะ ตุกหัวตอนะบรรทุกตอไม้นะตอไม้ยาง ดูจาก ผิวปันแล้วพี่น้อง รอยบุบแล้วนะครับ เอา กวนครับกวน เนี่ยเรายืนมุมสูงนี่ยืนมุมนี้นี่จะได้เห็นครับ ตอนที่ใส่ดั๊มครับเพราะว่า ถ้าไปยืนด้านล่างนี่มันสูงมากพี่น้อง ตอนนี้รถก็เริ่มเยอะแล้วครับ เริ่มมาเยอะแล้ว ไปเลยลูกพี่ สนใจก็ติดต่ออริยะครับสำหรับได้รถขุดสายเขียวครับ KOBELCO นะ ของเขานี่ความเร็ว เป็น อันดับหนึ่งครับประหยัดน้ำมัน โอ้ รั้วสูงมากพี่น้อง นี่ถ้าใส่เต็มกล่องนี่ เออถนนสุดเลยพี่น้อง <laughs> นี่คันนี้นี่น่าจะเป็นสิบล้อนะของเกมสายแจมนะนี่ครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปไต่ด้านล่างครับ ไต่กันนี้เสร็จ ให้ดูไปทีละกันครับเพราะว่าถ้าไต่สามกันนี่ เราไม่มีคลิปลงแน่พี่น้องเพราะว่าเราจะลงทุกวันนะคลิป ก็ขออนุญาตนะครับ เผื่อใครสงสัยว่าทำไมอยู่แห่งเดียวกันไม่ไต่พร้อมกันเลยสามกัน จัดไปทีละกันครับ เดี๋ยวกันนี้ตักเสร็จเราจะลงไปล่านล่างครับ เพราะว่าหามุมที่ว่ามันไม่ย้อนแสงด้วยพี่น้อง บางมุมนี่ย้อนแสงครับ ก็ ต้องหามุมไม่ดีครับ โอ้ เบิร์นใหญ่กันนั้นนะตายไปนั้น ตายเป็ด ทีมตายเจมพี่น้อง มันมากยิงตายไปนั้น ต้องนับปุ้งขี่อย่างเดียวพี่น้อง เจอแบบนี้ น่าจะเป็นปุ้งขี่ตัวใต้ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ อืมโอ้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ยังไม่พอใจครับ ประหยัดน้ำมันเลยพี่น้องยืนสูงแบบนี้ สำหรับ KOBELCO ครับ นะครับก็โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ